สวัสดีค่ะ เด็กหญิงจิรวดีบุญทองแพง ม.3/3 เลขที่ 2 วันนี้จะมาแนะนำคอนเทนต์วิธีการใช้ Simulation ทำให้สมดุลนะคะ โดยเครื่องมือนะคะ มี แสดงป้ายชื่อมวล แสดงแรงจากวัตถุ แสดงระดับนะคะ ตำแหน่งมีไม่แสดงไม้บรรทัด และจุดระยะค่ะ ในวันนี้เราจะ ใช้ป้ายชื่อมวล แรงจากวัตถุและระดับด้วยค่ะ ตำแหน่งนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นไม้บรรทัดค่ะ จุดระยะจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่วันนี้เราจะใช้เป็นไม้บรรทัดค่ะ โจทย์ของเรานะคะ เราจะใช้ วัตถุลึกลับ A นะคะ มวลไม่ทราบค่านะคะ วางอยู่ที่จุด 0.5 เมตรนะคะ แล้วเราต้องใช้ก้อนอิฐมวลกี่กิโลกรัมถึงจะทำให้คานสมดุลและ มวลวัตถุลึกลับ A มีมวลกี่กิโลกรัมนะคะ กำหนดให้ระยะทางจากจุดหมุน ห่าง 0.5 เมตรเท่ากันค่ะ เราก็เริ่มวางก้อนอิฐแต่ละก้อนที่ 0.5 เมตรเลยค่ะ แล้วเราก็เอาที่ค้ำคานออกนะคะ อันนี้จะเห็นได้ว่าไม่สมดุลนะคะ อันนี้ก็ไม่สมดุลค่ะ อันนี้ก็ยังไม่สมดุลนะคะ อันนี้สมดุลค่ะ จะเห็นได้ว่า วัตถุ ลึกลับ A จะมีมวลเท่ากับ ก้อนอิฐ 20 กิโลกรัมนะคะ จึงจะทำให้คานสมดุลกันค่ะ โดยหนูได้ทำสเปรดชีตออกมาเป็น ดังนี้ค่ะ แสดงป้ายชื่อมวลแรงจากวัตถุระดับนะคะ ทำเครื่องหมายทับเมื่อใช้ในการทดลองนะคะ ซึ่งป้ายชื่อมวลหนูใช้ในการทดลองค่ะ จึงทำเครื่องหมายทับ แรงจากวัตถุหนูก็ใช้ในการทดลองค่ะ ก็ทำเครื่องหมายทับไว้ค่ะ ระดับหนูก็ใช้ค่ะ เลยทำเครื่องหมายทับไว้ค่ะ ส่วนตำแหน่งนะคะ มันเลือกได้แค่อย่างเดียวนะคะ จากที่เห็นในภาพอะค่ะ มันจะเลือกได้อย่างเดียวนะคะ หนูเลยใช้เป็นไม้บรรทัดนะคะ วัตถุ มีก้อนอิฐ 5 กิโลกรัม ก้อนอิฐ 10 กิโลกรัม ก้อนอิฐ 15 กิโลกรัม และก้อนอิฐ 20 กิโลกรัมค่ะ ระยะทางจากจุดหมุนนะคะ หน่วยเป็นเมตร ห่างจากจุดหมุนเท่ากันเป็นระยะ 0.5 เมตรค่ะ โดยอันนี้เป็นที่กำหนดให้มานะคะ วัตถุลึกลับ A นะคะ หน่วยเป็นกิโลกรัม มวลไม่ทราบค่านะคะ คานสมดุล ให้ทำเครื่องหมายถูกถ้าคานสมดุลนะคะ ซึ่งเราได้ทดลองก้อนอิฐ 5 กิโลกรัม ก้อนอิฐ 10 กิโลกรัม ก้อนอิฐ 15 กิโลกรัม และก้อนอิฐ 20 กิโลกรัมแล้วนะคะ แต่ก้อนอิฐ 5 กิโลกรัม ก้อนอิฐ 10 กิโลกรัม ก้อนอิฐ 15 กิโลกรัม เรา คานมันไม่สมดุลกันนะคะ เราจึงไม่ทราบค่าวัตถุลึกลับ A ค่ะ แต่ก้อนอิฐ 20 กิโลกรัม ทำให้คานสมดุลกันนะคะ ดังนั้น เราถึงทราบค่าว่าวัตถุลึกลับ A มีมวลเท่ากับก้อนอิฐ 20 กิโลกรัมค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบ การ ทำคอนเทนต์เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ